โอเคครับ ก็
โอเคครับ
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อกี้เกิดเสียงซ้อนนะครับ ขอแนะนำตัวใหม่นะครับ ว่างานนี้คืออะไรทำไมเราถึง live present กันนะครับ คือตอนนี้ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของการ ทำ live presentation หรือว่าการบรรยายผลงานวิจัยนะครับ ของบรรดาทีมงานผู้สมัครนะครับ ซึ่งสมัครกันเข้ามาเพื่อที่เป็น สมัครกันเข้ามาในตำแหน่ง Quant Researcher แล้วก็ Quant Developer เป็นหลักนะครับ ที่จะเข้ามาเป็นทีมงานของ SiamQuant ทีนี้ทาง SiamQuant เนี่ยอยากจะให้การรับสมัครรอบนี้มันมีคุณค่ามี value กับกับสังคมเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ เราก็เลยจัดเอาพวกผลงานวิจัยของแต่ละกลุ่มแต่ละทีมนะครับมา Live Presentation ให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะว่าสโลแกนของ การ recruitment ครั้งนี้นะครับ ก็อยู่ภายใต้ชื่อของงาน SiamQuant Recruitment สองพันสิบเจ็ด นะครับ Voyage to Alpha คือเราพยายามที่จะให้ทุกคนมาร่วมแชร์ไอเดียกันนะครับ แล้วก็ พยายามทำ ระบบการลงทุนอะไรออกมาสักอย่างนะครับ ที่ให้ผลตอบแทนที่ที่ที่เหมาะสมนะครับ ไม่มากไม่น้อยไป drawdown ไม่ลึกเกินไป จากฐานข้อมูลที่SiamQuant เนี่ย มีให้ทุกคนได้ลองทดลองใช้นะครับ งานนี้อาจจะต้องเกริ่นก่อนนิดนึงว่าทุกคนที่มานะครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ เพิ่งจะได้ลองใช้ SiamQuant Database เป็นครั้งแรกๆ ซึ่งผลงานที่พวกเขากำลังจะได้บรรยายหรือโชว์มาเนี่ยถือว่าสำหรับผมเองแล้วก็ค่อนข้าง น่าพอใจพอสมควรนะครับ จากจากการที่ไม่เคยใช้ amibroker เท่าไหร่เลยนะครับ หรือว่ายังไม่เคยใช้ SiamQuant Database เท่าไหร่ ผลงานของพวกเขาในวันนี้นะครับ อาจจะเรื่องของความ robustness เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เอามาบรรยายหรือทดสอบให้ทุกคนดูอย่างละเอียดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรามีเวลากันแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราจะเจอกัน ว่าเราเริ่มแต่ช่วงไหนนะ
บ่ายโมงบ่ายโมง
บ่าย บ่ายโมงใช่ไหมครับบ่ายโมงบ่ายสองอันนี้ก็ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีนะครับ แต่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ นั่งจดใจใจจดใจจ่อนั่งโค้ดอย่างเดียวพอดีเราไปเสียเวลากับการปาร์ตี้ไปเกือบ หก ชั่วโมงนะครับ <laughs> คือเราไปนั่งกินพงกินข้าวกินอะไรอย่างนี้กันเป็น กินบงกินเบียร์ เล่นน้องเล่นน้ำเตะฟุตบอลนะครับ เพราะว่าเราอยากให้แบบมีสันทนาการด้วย ทีนี้ผมก็น่าจะหมดหน้าที่ในการเกริ่นแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นหน้าที่ของแต่ละทีมทั้งหมดเราจะมีสี่ทีมนะครับ สี่ทีมนี้จะขึ้นมาบรรยาย present น่าจะสักประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีไม่เกินนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังติดตามอยู่นะครับ ก็กะเวลาไปได้เลยก็คงจบประมาณสองชั่วโมง จะมีทั้งสี่ทีมที่จะขึ้นมาพูดถึง ผลงานวิจัยเกี่ยวกับระบบการลงทุนที่พวกเขาได้ส่งหัวกันออกมานะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ หรือสงสัยอะไรอยากฝากถามทีมไหนๆสามารถคอมเมนต์นะครับในไลฟ์นี้ตรงนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ย ก็จะแจ้งให้ทีม ผู้บรรยายนะครับแต่ละทีมเขาได้ทราบกันว่า มีเพื่อนเพื่อนเราคนไหนนะครับผู้ติดตามคนไหนเนี่ยกำลังสงสัยหรือสนใจใน การวิจัยและการบรรยายของเขานะครับก็คงจะเกริ่นเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทีมแรกนะครับก็ขอต้อนรับทีม QuantMania นะครับเชิญเลยครับอ่ามา เชิญเลยครับไม่ต้องอายกล้อง กล้องอยู่นี่นะครับกล้องอยู่นี่ครับ อ่าฮะ อะไรนะ เห็นไม่ครบไม่เป็นไรเอ่อ คนหนึ่งคือนั่งครบไหม เอ่อนี่ครับก็ทีม QuantMania จริงมีมีหลายคนนะครับอ่ะแม็กก่อนแม็กก่อนนะครับแม็กตำแหน่ง quant dev ใช่ไหมครับครับโอเคอ่ะแม็กไปได้ละ อ่ะ พลอตครับอ่าพลอตนะครับตำแหน่ง researcher นะครับอ่า
บูมครับตำแหน่ง Researcher ครับ
ครับอ่า ครับ
การครับตำแหน่ง Content Maker
ครับ
ครับ Researcher ครับผม
researcher นะครับโอเคทั้งห้าคนนี้
มีตัวละครลับ
เอามีตัวละครลับอีกตัวหนึ่งโอเคครับได้ไม่เป็นไรก็อันนั้นก็เขินกล้องครับหน้าตาดีหล่อเหลา มีการเกริ่นไว้ให้อ่าทีนี้ ทีมนี้จะมาพูดเรื่องอะไร
ก็เป็นระบบอ่า low stress hold stock system ครับ
อ่าฮะอ่ะบรรยายได้เลยเนาะก็เดี๋ยวจะขอทิ้งหน้าที่ไว้ให้กับทีม QuantMania นะครับก็เชิญเลยครับ
ครับ หัวข้อของเราก็เป็น low stress hold stock นะครับ คือถือหุ้นอย่างไรให้ไม่เครียด สืบเนื่องมาจากว่านักลงทุนระยะยาวส่วนใหญ่นะครับจะคิดว่า มองหุ้นพื้นฐานดีแล้วก็ ซื้อ หุ้นตัวนั้นเข้ามาในพอร์ตแล้วก็ถือยาวไปเลย จะขายอีกทีก็สิ้นปีประมาณนี้ครับ เราก็เลย เอาผลของนักลงทุนระยะยาวที่ทำการลงทุนกันมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
เรื่องอะไร
จากภาพที่เห็นนะครับก็จะเป็น ผลของ การลงทุนของนักลงทุนระยะยาวแบบเดิมครับก็คือเลือกจากโดยการเลือกหุ้นจาก พี อี อย่างเดียวเอา พี อี ต่ำๆมาเรียงกันของหุ้นทั้งเซ็ตแล้วก็เลือกมาสามสิบตัวประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม ตัว ผลการลงทุนก็คือ ทางนักลงทุนนะครับก็จะ ระยะยาวก็จะได้กำไร แล้วก็เอาชนะผลตอบแทนของเซ็ตได้ด้วย แต่จากที่เห็นในภาพครับที่เราขีดลูกศรสีแดงๆเอาไว้ครับ มันคือดอราวของระบบ ซึ่งสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือจากยอดถ้าเรามีเงินสองล้าน ตอนนั้นก็น่าจะประมาณเดือนหกของปี สองพันสิบสาม ผ่านไปเพียงแค่หกเดือนนะครับ เงินจากสองล้านเหลือแค่หนึ่งล้านสามแสนบาท หายไปเจ็ดแสนเลยครับ ถ้าเป็นพวกเราก็คงจะเครียดน่าดู เงินหายไปตั้งเจ็ดแสน ทางทีม QuantMania ก็เลยคิดที่จะแก้ปัญหาตรงนี้เพื่อลด ดอดาวตรงนี้ให้มันเหลือน้อยลง และผลตอบแทนก็ยัง คงที่ไม่เปลี่ยนแปลงมาก โดยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางทีม เลือก ยังไงกัน ว่า จะเอาหุ้นเข้าระบบยังไง มีระบบเทรดกันยังไงครับ อย่างแรกนะครับ ของเดิมที่ฟิลเตอร์ หุ้นจาก พี อี อย่างเดียว เราก็ยังฟิลเตอร์จาก พี อี อยู่เหมือนเดิมครับ แต่เราเพิ่มขึ้นก็คือ เราดูเทรนด์ของหุ้นแต่ละตัวด้วยว่ามีโอกาสเป็นขาขึ้นไหม โดยการดูง่ายๆเลยครับ เราเลือก เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ positive slope เอ็ม เอ สองร้อย อธิบายก็คือ เอ็ม เอ สอง ราคาโค้ดนะครับ อยู่มากอยู่เหนือ เอ็ม เอ สองร้อย และก็ เอ็ม เอ สองร้อย วันนี้เยอะกว่าเมื่อวาน เราก็จะเลือกหุ้นตัวนั้นนะเข้ามาอยู่ใน ในพอร์ตของเรา โดยเรียง พี อี เหมือนเดิม และเดี๋ยวถัดไปเราจะดูครับว่า เอ็ม เอ สองร้อย ครับ ที่เราเลือกมาเลข สองร้อย เนี่ย เราเลือกมาจากการ optimize เอ็ม เอ มาแล้ว โดย จะเห็นว่า แถวๆร้อยกว่าๆจนถึงสองร้อยครับ เอ็ม เอ ก็จะอยู่ค่าก็อยู่ใกล้ๆกัน โดยไม่มีการ spike มาก แล้วก็ค่า สองร้อย เนี่ย เราคิดว่ามันใกล้เคียง ระยะการลงทุนประมาณหนึ่งปีครับ เราเลยเลือกค่า สองร้อย มาใช้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ระบบ การซื้อขาย ของ เดี๋ยวมาดูการซื้อขายของระบบนี้ครับ Low Stress Hold Stock System อธิบายง่ายๆเลยครับ ซื้อขายก็ยังเหมือนเดิมครับ เราจะซื้อวันแรกของปี โดยการเลือกหุ้นจาก condition เมื่อสักครู่ครับ สามสิบสาม ตัว โดยกรองจาก close มากกว่า เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ slope เอ็ม เอ สองร้อย มีมี มีค่าชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ ซื้อหุ้นเข้ามาในระบบในในพอร์ต ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องเรื่อง Max Drawdown อีกตัวหนึ่งก็คือ เราใส่ stop loss เข้าไปด้วย จะมี สอง ตัวก็คือ initial stop loss ใส่ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อการการเสียหายของพอร์ตครับ และอีกตัวก็คือเป็น trailing stop เมื่อเราได้กำไรแล้วเราหาทาง take profit ถ้าสอง condition นี้ไม่ไม่โดนเลย เราก็จะไปขาย หุ้นที่เหลืออยู่ตอนสิ้นปี นี่คือระบบที่เราคิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ครับ และเดี๋ยวถัดไปครับทาง น้องบูมจะมาอธิบาย เกี่ยวกับผลของการ test ระบบ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีสัญญาณ เกิดเมื่อไหร่ ซื้อขายเมื่อไหร่บ้างครับ เดี๋ยวขอเชิญน้องบูมนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ก็สำหรับตัวอย่างนะครับ เราเลือก สำหรับตัวอย่างนะครับ เราเลือกที่หุ้น เอส ซี Asset Corporation นะครับ โดยปีที่เรายกตัวอย่างมาคือปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ โดยที่เริ่มต้นเราก็ซื้อต้นปีนะครับ โดยหุ้นตัวนี้เข้า condition ทั้งหมดก็คือราคาปิดอยู่เหนือเส้น สองร้อย นะครับ แล้วก็ราคา แล้วก็เส้น สองร้อย มี slope เป็นบวกนะครับ แล้วก็มี พี อี สาม ต่ำที่สุด สามสิบ ตัวแรกในเซ็ตนะครับ แล้วก็ เราก็อยากเริ่มซื้อตั้งแต่ต้นปีนะครับที่ราคาประมาณ สองจุดหนึ่ง บาท ราคาจะไต่ไปเรื่อยๆ สังเกตที่ประมาณเดือน เดือนเมษาจะเข้าเดือนพฤษภานะครับ ขึ้นไปทำไฮที่ประมาณ สองจุดห้า บาท แล้วก็ตกลงมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง บาทเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดลงมาต่ำกว่านี้จะเกิด trailing stop ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ถึง trailing stop ก็เลยปล่อยให้มันไปต่อ มันก็ไปได้ต่อถึงสิ้นปีเลยครับ ตัวนี้คือซื้อต้นปีขายสิ้นปีโดยไม่มีการ stop out เลย โดยที่เราจะได้กำไรที่สิ้นปีที่ หก สี่จุด ห้า บาทนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ ปีต่อไป ปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบสี่ ครับ เราขายปีนั้นแล้วเนี่ย เราก็กลับมาซื้อใหม่ตาม system ที่เราวางไว้นะครับ ซื้อที่ต้นปีที่ สี่จุดห้า บาทนะครับ ราคาก็ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า บาทนะครับ แล้วราคาก็ตกลงมาเกิน trailing stop ที่เราวางไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ ระบบจัดการขายหุ้นตัวนี้ออกไปนะ แล้วก็ถ้าเกิดดู ที่ผ่านมาเราอาจจะเหมือนขายหมูใช่ไหมครับ กลางๆปีก็ขึ้นกลับขึ้นไปใหม่ถึง หกจุดสี่ บาทนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ลงมายาวเลยนะครับ ทำให้เหมือนว่าเราก็ ป้องกันความเสี่ยงของเราไว้ระดับเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นการ continue ให้ดูสอง สองปีนะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวขอเชิญพี่พอร์ตครับผมครับ
ครับหลังจากที่ได้ดูผลของ Signal ไปนะครับเราไปเราก็มาดูเป็นค่าของตัว
In sample นะครับว่าผลการทดสอบเป็นยังไงบ้าง ข้อมูลที่เราใช้ใน in sample นะครับ จะเป็นข้อมูลช่วงระหว่างปี สองพันสิบ จนถึง สองพันสิบห้า นะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟนะครับผม กราฟที่เป็นสีสีครับผมมีสีสีเขียวสลับกับสีน้ำเงินนะครับ ก็คือจะเป็นกราฟผลตอบแทนของระบบระบบของเรานะครับ ส่วนกราฟเส้นสีดำนะครับ จะเป็นกราฟผลตอบแทนของ SET Index นะครับจะเห็นได้ว่ากราฟผลตอบแทนของระบบเราเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ แม้ว่าช่วงที่เซ็ตจะมีการ ย่อตัวลงมาครับ แต่ระบบของเราครับผมสามารถที่จะรักษา ผลกำไรของเราได้ครับผม ก็คือเราจะมีการ stop loss หุ้นออกไปก่อนทำให้ไม่โดนได้รับผลกระทบจากการที่ SET Index ปรับตัวลงมานั่นเองครับ อย่างเช่นในช่วงปีของ สองพันสิบสาม ใช่ไหมครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า SET SET Index ครับมีการปรับตัวลงมา แต่ว่าระบบของเรานะครับ ยังสามารถอยู่รอดได้ แม้ว่าจะไม่ได้ทำกำไรเพิ่ม แต่ว่าก็ไม่เสียกำไรไปนั่นเองครับ และ ยังยังไลฟ์อยู่ ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่า in sample นะครับ ต่อไปคือเมื่อเราทดสอบใน in sample แล้วใช่ไหมครับ เราจะการันตีได้อย่างไรว่าระบบเนี่ยครับที่เราทดสอบมาในช่วงนี้สามารถทำกำไรได้จริงหรือเปล่า เราจึงทำการทดสอบในช่วงเวลาของที่เรียกว่า out of sample ด้วยครับ โดยเราเลือก out of sample ครับจะเป็นในช่วงของ ช่วงของปี สองพัน นะครับ จนกระทั่งถึง สองพัน สองพันเก้า นะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเหมือนเดิมครับกราฟเส้นสีดำจะเป็นกราฟผลตอบแทนของ SET Index นะครับ และเส้นสีสีนี่คือจะเป็นกราฟผลตอบแทนของ ระบบของเรานั่นเองครับจะสังเกตได้ว่าช่วงที่ SET Index ครับเกิด sideway นะครับ เช่นช่วงปี สองพันสี่ จนกระทั่งถึงปี สองพันเจ็ด นะครับ ระบบของเราก็ยังสามารถที่จะอยู่รอดและทำกำไรขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าและในช่วงปี สองพันแปด ครับผมที่มีการเกิดวิกฤตการเงินใช่ไหมครับเซ็ตของเรานี้ลงไปค่อนข้างลึกมากนะครับ แต่ว่าทางระบบระบบของเราครับ ก็ยังสามารถที่จะโฮตัวเองอยู่ได้ มีการคืนกำไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่คืนกำไรมากเท่ากับเซ็ตที่ลงไปนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของระบบเราที่ว่าเราสามารถที่จะถือหุ้น ถือหุ้นได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิด SET Index เนี่ยมันเกิดลงไปเนี่ยแล้วระบบเราจะเสียหายมากหรือเปล่า ระบบของเราจะมีจุดที่ stop loss ทำให้ล็อกล็อกความเสียหายไว้ไม่ให้มากจนเกินไปนั่นเองครับ สุดท้ายครับเรามาดูที่ performance ครับผมว่า ภาพรวมของระบบเราเนี่ยให้ผลตอบแทนยังไงบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เราเริ่มต้นจากเงินสมมติว่าเริ่มต้นจากเงินหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ อ่า annual return ของเราได้ทั้งหมด สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน maximum drawdown เราต่ำมากครับผมเพียงแค่ หกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเราเน้นที่ว่าเราให้นักลงทุนครับถือหุ้นระยะยาว และสามารถมั่นใจได้ว่าเราไม่ต้องกังวลว่าหุ้นจะขึ้นจะลงจะเป็นยังไงเราไม่ต้องกังวลว่าพอร์ตมันจะเสียหาย เพราะเราสามารถรักษาค่า maximum drawdown ได้ต่ำหรือเพียงแค่ หกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับทำให้นักลงทุนสามารถถือหุ้นได้อย่างสบายใจและไม่เครียดนั่นเองครับ และในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ win ครับก็คือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ win ที่ยังมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ performance ของระบบเรานั่นเองครับ ต่อไปก็ระบบก็อาจจะขอพูดในเรื่องของข้อจำกัดของระบบนิดนึงนะครับ ก็คือระบบของเราเนี่ยจะมีการซื้อขายที่ต้นปีและและขายที่ซื้อที่ซื้อต้นปีครับผมแล้วก็ขายที่ปลายปีดังนั้นครับถ้าเกิดหุ้นตัวไหนที่มีการถูก stop loss ออกไปก่อนในระหว่างทางนะครับ เราจะไม่มีการทำการ re-entry ดังนั้นเนี่ยข้อจำกัดของระบบก็คืออาจทำให้สูญเสียโอกาสในการทำกำไรในช่วงที่ต้องถือเงินสดระหว่างทางนั่นเองครับ แล้วข้อที่สองก็คือในเรื่องของ การ การซื้อขายของผมระบบเราเนี่ยทดสอบมาคือซื้อเฉพาะแค่ต้นปีเดือนมกราเท่านั้น ถ้าเราระบบเราเนี่ยเอาไปซื้อที่เดือนอื่นๆ อย่างเช่นเริ่มซื้อที่เดือนกุมภาพันธ์หรือว่าเริ่มซื้อที่เดือนมีนาคมแล้วถือมาหนึ่งปีครับผลตอบแทนที่ได้จะได้ไม่ดีเท่าการซื้อที่ต้นปีหรือว่าที่เดือนมกราคมครับ แล้วก็อีกข้อข้อสุดท้ายครับผมก็คือข้อจำกัดของระบบเราก็คือ เวลาเราซื้อซื้อต้นปีใช่ไหมครับขายปลายปี ถ้าหุ้นต้นปีปีถัดไปยังเป็นหุ้นตัวเดิมอยู่ จะทำให้เราจำเป็นขายจำเป็นต้องขายที่ปลายปีแล้วซื้อใหม่ที่ต้นปีใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเสียค่าคอมมิชชั่น ซ้ำซ้อนครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อจำกัดของระบบเหมือนกัน ครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะที่ว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงระบบเราเพิ่มได้คือหนึ่งอาจจะทำให้การซื้อ ถ้าเกิดมีการคัดกรองหุ้นแล้วเป็นหุ้นรายชื่อตัวเดิม ก็ไม่จำเป็นต้องขายออกไปที่ปลายปีครับ แต่ว่าถือหุ้นตัวนั้นในรอบของปีถัดไป แทนต่อไปครับ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาระบบนะครับผมเราสามารถพัฒนาได้เพิ่มเติมก็คืออย่างเช่นในเรื่องของจุด trailing stop ครับ เราสามารถใช้ค่าความผันผวนเข้ามาในการคิด trailing stop แบบอื่นบ้างครับ ว่าอันนี้คือเราใช้การที่ trailing stop จากจุด high ลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็น lock profit ขายออกไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถใช้ค่า volatility เข้ามาเนี่ยครับ จะทำให้จุด stop loss ของเราจุด trailing stop loss ของเราเนี่ยมีความเป็น dynamic กับตลาดมากยิ่งขึ้นครับ ก็ทางกลุ่มของเราก็ขอนำเสนอ ขอจบการนำเสนอเรื่อง low stop low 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 stress low stop ไว้เท่านี้ครับผม ถือหุ้นยังไงให้ไม่เครียดครับผม ขอบคุณครับ